พระที่นั่งสนามจันทร์ เก๋งนารายณ์ กับการทรงงานช่างศิลป์ การทรงงานช่างต่างๆอยู่เป็นนิจ ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นพระราชอัธยาศัยที่เหล่าช่างทั้งปวงต่างชื่นชมในพระองค์ยิ่งนัก หลักฐานปรากฏอยู่ในราชประเพณีในราชสำนักครั้งรัชกาลที่สอง ซึ่งเป็นพระราชานุกิจว่า ได้ทรงงานช่างทั้งในเขตพระราชฐานชั้นนอกและพระราชฐานชั้นใน เช่น ในเขตพระราชฐานชั้นนอก มีพระที่นั่งโถงขนาดย่อม นามว่าพระที่นั่งสนามจันทร์ เป็นที่ประทับทรงงานช่างข้างหน้า และเสด็จออกให้ข้าราชบริพาร ข้าราชการ และเจ้านาย เฝ้าตามพระราชอัธยาศัย พระที่นั่งสนามจันทร์เป็นสถาปัตยกรรมที่มีสัดส่วนเข้าตัวไม้ละเอียดประณีต โดยเฉพาะที่ฝ้าเพดานและชายคา เขียนลายทองเป็นลายดอกพุดตาลก้านแย่งนั้น เป็นฝีพระหัตถ์ทรงลองเขียนเล่น แต่เหล่าช่างที่มาบูรณะในภายหลัง ได้อนุรักษ์ลวดลายเดิมของพระองค์ไว้ ประดุจเป็นลายครูสืบเนื่องมา เนื่องจากพระองค์ทรงโปรดประทับพระที่นั่งสนามจันทร์ตลอดรัชกาล พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อๆมาจึงทรงเคารพสักการะพระที่นั่งองค์นี้ เสมอด้วยพระแท่นราชบัลลังก์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย นอกจากนี้ยังมีพระที่นั่งประทับทรงงานช่างศิลป์ในเขตพระราชฐานชั้นในอีกองค์หนึ่ง อยู่ในกำแพงแก้วหมู่พระมหามณเฑียร ซึ่งพระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในปลายรัชสมัย เรียกกันต่อมาว่าเก๋งนารายณ์ เก๋งนารายณ์ตกแต่งเขียนลวดลายจีนวิจิตรงดงามทุกส่วน เช่น เสาเขียนลายมังกรสีแดงสดใส ผนังฉลุลายประดับกระจกที่สวยงามเป็นพิเศษคือประติมากรรมที่ส่วนบนประดับด้วยเครื่องถ้วยหลากสี ทำเป็นตัวละครในพงศาวดารจีน ตอนพระถังซัมจั๋งไปสืบพระศาสนาในชมพูทวีป สมกับเป็นที่ประทับทรงงานช่างโดยแท้ เนื่องจากเก๋งนารายณ์มีต้นจันใหญ่ให้ร่มเงา ลมพัดเย็นสบายทั้งกลางวันและกลางคืน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจึงทรงโปรดประทับทรงงานช่างและเขียนกวีด้วยความสำราญพระราชหฤทัยมาตลอดรัชสมัย เล่ากันสืบมาว่า เมื่อจะทรงลงงานช่างแกะบานประตูพระวิหารหลวงบานประตูวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเข้ามาถวายเพื่อจะลงฝีพระหัตถ์ณลานต้นจันทร์ใกล้เก๋งนารายณ์แห่งนี้ พระที่นั่งสนามจันทร์และเก๋งนารายณ์จึงเปรียบเสมือนพระบรมราชานุสรณ์ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในการทรงงานช่างศิลป์ที่สำคัญยิ่ง พิมานจักรพรรดิเพียงจักรพันธ์ พระที่นั่งสนามจันทร์จรัสฟ้า เป็นที่พระดำรัสวราเดช พร้อมหมาดเนื่องหน้านอบประนม